ค่ะวันนี้วันเกิดพี่ป่าน
แล้วก็ได้เยอะด้วย
เป็นไงป่าน มีเมนูที่พี่ป่านถูกใจไหม
ห้าร้อยก็ เยอะ
ถูกใจยังลูกธนาล่ะ ถ้าธนาอยากกินกับพี่ป่านก็กินนะ
อยากกินใช่ไหมลูก ฮะ
เนี่ยนะว่า
อ่ะดูเมนูที่ธนาอยากกินด้วย
เจ้าซ่า
เอสซ่ามันไม่อะไม่ใช่ร้านเงี้ย
ได้กินได้
เอาเจอกินได้ก็กินนะ
กินได้กินได้ลูก
ป้าเดี๋ยวนะอยากลองกินนะเนี่ย
กินที่อยากกิน
ไม่ก็มัน
อยากลองกิน
ถ้า
ได้ได้กินได้
บุฟเฟ่ต์ไงก็
ถ้าถ้า
ก็สั่งดิมันบุฟเฟ่ต์อ่ะ
บุฟเฟ่อยู่แล้วลูกเป็นบุฟเฟ่อยู่แล้ว
ถ้าธนะ
สั่งที่สั่ง
ถ้าธนะอยากกินเออ เอ็ม เค กับมาม่าก็ได้ ให้พี่ป่านกินเสร็จก่อน
เนี่ยอะไรอ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ
ส่วนมาม่ากินเอ็ม
ผมไม่อยากกินอาหาร
เค
กินทั้งคู่อ่ะก็กินไป
ป่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้
กินไป
เออชิมไก่จุ่มนี่เถอะอยากรู้ว่ามันจะอร่อยเท่าน้ำ
เจ็ดความสูง ร้อยสามสิบเยนเหรอ
กิน เอ็ม เค กับมาม่าหรือกินเซนกับพี่ป๊าป๊า
กี่คนอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า
เชอเขาก็กินด้วยค่ะ
อ้าวเจอ
สี่ท่าน
มันก็สี่อ่ะ
หมักจันสมุน โอ้ยพี่บัน
คิวที่เท่า
ไม่ไม่ พี่บันชื่อเหมือนชื่อหนังเลย มาจารสมุนไพรค่าอะไรทุน
วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้วันอะไรคะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ธนาวันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์ครับ
วันเกิด
เอาจริงน่าจะเป็นเมื่อวานนะวันศุกร์
เอา
วันที่ยี่สิบเจ็ด
แล้วมันพิเศษยังไงอะ
ก็พี่ป่านเขาเกิดวันศุกร์ไง
วันนี้ยี่สิบเจ็ด
เอาเอา เอ็ม เค ก่อนลูกไป
ทำไมอะ
นานนาน
อ๋อนาเหรอคะ
ชั่วโมงกว่า
เออป่ะ
เพราะว่าทุกครั้งที่ พูดถึงซอสนี้พ่อผมก็จะบอกว่ากินกับซาชิมิอร่อยผมก็เลยอยาก ลองกินกับซาชิมิสักครั้งหนึ่งอ่ะ ส่วนปอนคือก็อยากลองกินอะไรกับของของทอด
มันคือภารกิจที่หนูจะต้องคำนวณว่าในเวลาหนึ่งชั่วโมงหนูควรจะต้องสั่งยังไงถ้าเกิดสั่งล่าช้ามันก็จะต้องรอนานแล้วหมดเวลาป้าก็สั่งหอยปีกนกให้
จริงๆเจอสั่งอูด้ง
ป้าก็อยากกิน
เอาช่างมาเถอะเอาออกมาแล้ว
มีมากุโร่มีหอยปีกนกมี
อุ้ย ทำไมกินเจ้ามันในนี่อย่างเงี้ย
อ่าโอเคป้านับละ
นำเสนอ
มันเออ
อืม
รสชาติมันเด็ดขึ้นมาใช่ไหม
triple คิวเนี่ยอันนี้มันสัญลักษณ์ที่สุดนะอันนี้สัญลักษณ์ที่สุดนะ
ไม่ใช่
อ่าคุณแม่เอากล้องออกไป
หอยปีกนกเปล่าๆอร่อยมาก
อาป้าเอามาสามช้อนเลยนะ
อ่าเรียงเรียงอันไหน
พี่ปานพี่ปานน้องแนะนำ
อันแรกคืออะไร
อันนี้
ค่ะ
อันแรกคือยามารุกุ
ยามารุกุอันที่สองเป็น อะไรอ่ะ
อะไรคะ
มา
คือ
จิ้มหรือไม่จิ้มไอ้หนม จะถ่ายรูปซะหน่อย
จิ้มเลยจิ้มค่ะ
มือไวละ
น่าจะเป็นเจ็ดสิบแล้ว
อันนี้จิ้มอะไรคะ คอนซี
อืม
อร่อยปะ
โอเค
อร่อยปะ
ปลาหมึกสองอันนั้นน่ะ
น่าจะอร่อยครับผม
เออเธอ
มันเหนียวนุ่ม
อันนี้เก่า
มันคือกุ้งแบบกุ้งญี่ปุ่น มีความเหนียวนุ่มแต่ไม่กรอบเหมือนกุ้ง
เออหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณแม่ด้วยรอจิ้มจิ้มจิ้ม
ความสื่อมองผมทอดอ่ะ
อ่าจังหวะรอคุณแม่ด้วยเออ
พี่ปันกับพี่นะกินอันนี้ไป
ดีนะมาม่ากินเห็นไหมมาม่ากิน เอ็ม เค มาก่อน อิ่มก่อนแล้วค่อยมาถ่ายให้
เอเค น่ากิน เอ เค
เฮ้ยอะไรนะ พี่ปันจะได้ไหมงูกินเอเคทั้งกระบอกได้
กินเยอะๆเธอกินเยอะๆ โอ้ อิ่มแล้วเหรอคะ
โอเค
ไม่ได้อิ่มแต่แบบแปลก
ตัวนี้ไม่น่าจับเป็นบุยะไปอ่ะ
ดูค่ะในปากก็เต็มก็ขี้แล้ว ชายที่ชอบปลาส้ม
แต่ก็เขินนะแม่
ไม่เป็นไรค่ะน่ารักดี
เขาเขินเขาเขิน
ใครเขิน
เขินไม่เขิน ถ่ายเป็นหรือไม่กิน
เฮ้ย
เอาไว้กินเลย
มันของสมอง มันสมอง
อือหือ จะร้อนไปไหน
พอเลย
ปริออกมานิดนึง อืม อืม โคตรตัดใจ
สะใจไหม มันคืออะไรเอ่ย
อะไรเหรอ
จิ้มยางหาช้อนอ่ะใส่สิ
อืมขอชิมแบบเปล่าๆก่อน
ได้ได้
อยากให้มันคู่ควร อยากให้มันคู่ควรอย่าเพิ่งเทร้อยมันคู่ควร เทอย่างบรรจง
อันนี้คืออะไรคะที่เท
ปอนสึ
อะไรนะคะ
ปอนสึครับ
ชิมซิ
น้องเชอจะกินน้องเชอหยิบไปเลยชิ้นหนึ่งค่ะ
สิบเจ็ดสี่สิบสอง
ก็เอาให้ฉ่ำๆสิคะเทให้ฉ่ำๆเลยค่ะคุณลูก โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ค่ะ
เหลือแค่นั้นเอง
ไม่ต้องกลัวจะหมด
เรามีสำรองลูกไม่ต้องกลัว อ่ามาลองชิมดู
ป้าอย่ายืมเกต
โอ้
อืม
ดีนะ
อืม
คอนเสิร์ตดีนะ
อืม
ขับรถเดียว
มันปกติก็กินเฉยๆเมื่อกี้ก็เฉยๆฟ้าแต่เมื่อกี้ เออก็ดีนะ ดีมาก
เทอีกไหมอ่ะก่อนสื่อ
ๆเดี๋ยวความนี้เถอะ
โอ้ยให้เอาชนะชิมบ้างเลย
อ่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
อ่ะให้ให้ให้ร้านกินก่อน
นะ
ถ้าเราเกิดกับปอนจืดก่อน
งั้นผมขอชนะต่อเลยนะ
มันก็ต้องเข้ากันอยู่แล้วนะ
รัว
โอ้นั่นทาโกะ
เจอกินยัง
ๆชิม
จิ้ม
เจอกินไหมทาโกยากิอ่ะ
แจวแจว
จานเดียวเลยเหรอ
อืม อืม อือหือ
เดี๋ยวถ้า
ยังไง
อือหือ
เรากินอาหารตอนนี้เสร็จแล้วก็ต้องรอดิ
คุณรู้ว่าควรกินอยู่
อืม
แล้วมันก็จะย้อนไปยาวเรื่อย
ก็คนกำลังเคี้ยวอยู่ไม่ต้องพยายามพูด
เออนั่นน่ะสิ
ดื่มด่ำไป อันนี้คืออะไร
อร่อย
ไม่เป็นไรเพราะว่าอาหารทุกจานถ่ายรูปอยู่แล้วลูกเธอจะรู้ว่าอาหารแต่ละจานมากี่โมง
ใช่ กินไป
ๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะร้อน
กินไหมอันเนี้ย
ร้อนเหรอร้อนเธอหน้าลงมาด้วยนะ
อืม
ไม่ไม่ได้ร้อนตอนแรกนึกว่าร้อน
อันนี้ไงที่กินล่าส่งมาให้อ่ะ
คาซึโอะ
อืม
อืมแบบเดียวกัน
โอ้เขาชื่อโออร่อยนะ
อืม
ปลาหมึกอยู่ไหน อืม
อ๋อ
หรือว่าอันแรกป่านได้ใส่เบอร์โต๊ะเปล่าว่าไปจดผิดโต๊ะเปล่า
เดี๋ยวนักสั่งปะ
ไม่ใส่เบอร์โต๊ะไหม
อันนี้จ้า
อ๋อป้าตกป้าสั่ง
ไม่เพราะพี่บัตรสั่งอันนึง
กินเลย
เอามา
อ่ามาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โอ
ป้าถ่ายรูปทุกจาน้ลูก เพราะว่ามันง่ายดีกับการที่เราจะดู
ตามเดียวนะ
จิ้มบอลจุก่อนเลย
นะฮะ
อืม
ตายแล้วว่าจะตาย
ก็รสเกี๊ยวซ่า จาน หวังอะไรอ่ะ
ก็หวังอะไร
เออ
เออหวังอะไร
จะตายแล้ว
รสชาติมันก็แบบ
จะกินเกี๊ยวซ่าไหม
รสเกี๊ยวซ่า
ไม่กินเหรอ
ระหว่างอะไรแบบ
ป้าจะเล่นให้นะ
อืม
อืม
ยังไม่รู้สึกถึงความอิ่มกันเลยทีเดียว
หัวเราะห้าร้อยเก้าเก้า
เจ็ดร้อย รวม
ลงท้องไปแล้ว
รวมน้ำ
ก็มีสิ่งที่ผมสั่งกินให้นี่
โอ้โหสิบเจ็ด
แล้วก็ มันคือภารกิจที่หนูจะต้องคำนวณว่าในเวลาหนึ่งชั่วโมงหนูควรจะต้องสั่งยังไงถ้าเกิดสั่งล่าช้ามันก็จะต้องรอนานแล้วหมด
จริง